สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรามีนโยบายในการนำมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นและทุนทางวัฒนธรรมค่ะมาสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนฐานรากจึงได้ดำเนินโครงการสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชนค่ะโดยใช้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อต่อยอดพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในรูปแบบของชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นและก็ใช้เพิ่มมูลค่าทางสังคมและก็เศรษฐกิจนะคะโดยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์การบริการการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามแล้วก็ทันสมัยค่ะรวมไปถึงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักและสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนค่ะที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นชุมชนลับแลริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะนั่นก็คือชุมชนตลาดน้อยนั่นเองซึ่งแต่เดิมชุมชนตลาดน้อยนะคะเป็นชุมชนที่เกิดจากการขยายตัวจากการค้าของสำเพ็งค่ะเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ตอนนี้วันเวลาผ่านไปค่ะชุมชนตลาดน้อยได้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแบบวิถีชุมชนไปแล้วค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้ที่รู้จักและก็คลุกคลีอยู่กับชุมชนนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะขอเชิญทุกท่านพบกับคุณรุ่งจันทร์เฉลิมวิริยะประธานชมรมเครือข่ายท่องเที่ยวย่านตลาดน้อยและคุณสุภา ณมัทภากรกรรมการชมรมเครือข่ายท่องเที่ยวย่านตลาดน้อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
โอ้โห วันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มาพูดคุยกันนะคะ และที่สำคัญเซอร์ไพรส์มากที่เราได้ทราบมาว่าชุมชนตลาดน้อยเนี่ยได้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นเขาฮิตมากเลยนะคะ ที่จะไปเที่ยวที่นั่น อยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยเล่าถึงประวัติแล้วก็ที่มาของชุมชนตลาดน้อยหน่อยได้ไหมคะว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะตลาดน้อยก็ หรือเราเรียกกันว่าตลาดเกี้ยนะคะ
ตลาดเกี้ย
ค่ะตลาดเกี้ยก็เป็นภาษาแต้จิ๋วคนในชุมชนที่เรียกกันนะคะ ตลาดน้อยเป็นชุมชนที่เก่าแก่ก็อย่าง ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์นะคะเราก็จะมีทั้งคนฮกเกี้ยน คนแต้จิ๋วไหหลำกวางตุ้ง เรามีอยู่ทั้ง5เชื้อชาติ
ค่ะ
ที่อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็ มีวิถีชีวิตของเราคือ ประเพณีเราก็รักษาเก็บกันไว้เราที่นี่ก็ยังมีการไหว้ตามประเพณีนะคะแล้วก็ เรียกว่ารักษาทางวัฒนธรรมสืบเนื่องตลอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วทางตลาดน้อยก็ มีวัฒนธรรมทางด้านการอาหาร
ค่ะ
ในแต่ละประเพณี ที่ทำเราจะเก็บเพื่อ ที่รักษาวัฒนธรรมส่งต่อให้รุ่นต่อไป ช่วงนี้ก็คือพอเรามารวมตัวกันในกลุ่มก็เป็นกลุ่มคนรักตลาดน้อย แล้วก็ ร่วมกันทำเป็นเครือข่ายท่องเที่ยวย่านตลาดน้อยก็จะทำให้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง เพิ่มขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ คนในชุมชนก็ร่วมมือกันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีจุดแลนด์มาร์ค ให้ถ่ายรูปเยอะขึ้นมีร้านกาแฟร้านคาเฟ่คนในชุมชนที่ เปิด เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่เราอยากให้คนในชุมชน รักพื้นที่ไม่ออกไปให้ สืบต่อวัฒนธรรมแล้วก็อยู่ต่อโดยคนในชุมชนเอง
เยี่ยมมากๆเลยค่ะที่ชุมชนเนี่ยมีทั้ง street art ใช่ไหมคะที่เอาไว้ให้แบบน้องๆไปถ่ายรูปกันมีคาเฟ่มีร้านอาหารดั้งเดิมรวมไปถึงมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นของคนในชุมชนที่ในตอนนี้เนี่ยเรามา rebranding ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวกันได้ที่สำคัญมีประเพณีด้วย
ใช่
แล้วบีมก็เห็นตรงหน้าเนี่ยนี่คือน้องเต่าอะไรล่ะคะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็น น้องเต่าตลาดน้อยก็คือคนในชุมชนร่วมกันคิดว่าเราควรจะมีโลโก้หรืออัตลักษณ์อะไรที่เป็นของเราตอนนี้ ศาลเจ้าโจสุกงอ่ะเขาก็คือเป็นพื้นที่เต่า ถ้าไปก็จะเห็นว่าเดิมมันจะเป็นพื้นที่ที่เต่าอ่ะเคยมาอยู่ก็คือเป็นเรื่องเล่ากันมาแล้วเราก็เลยมองว่าเราก็เป็นรูปเต่าเราก็คำนี้ก็คือตลาดเกี้ยเราก็จะเริ่มจากเทศกาลที่เรายังสืบประเพณีต่อกันมาอย่างช่วงหวนเซียวเนี่ยค่ะเราก็จะไหว้เต่าหลังจากตรุษจีน15 วัน ของเราจะมีประเพณีไหว้เต่า
มีไหว้เต่า
ใช่เต่าเราจะเป็นเต่าขาวนะคะไม่เหมือนเต่าแดงที่ภูเก็ตทางภูเก็ตเขาจะไหว้ช่วงสารทจีนแต่ของเราจะไหว้ช่วงต้นปี
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นศาลแรกของคนจีนก็คือหงวนเซียว
นี่คือประเพณีแรกก็อยู่ในนี้
ใช่ประเพณีต่อไปก็งงหัวชิวโง่ของคนจีนก็คือวันที่5เดือน5ของจีนเราก็จะมีการไหว้บ๊ะจ่าง
ไหว้บ๊ะจ่าง
อ่า อืม
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในอดีตชุมชนพวกเราจะมัดกันเองทุกบ้านแต่พอมาตอนหลังปุ๊บมันก็จะมีถ่ายทอดมาว่า
อืม
บ้านไหนอร่อยก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ไหนมัดไม่เป็นก็อุดหนุนมันก็เลยยังจะมี
ค่ะ
เรื่องค้าขายในชุมชนถ้าไปเราจะเป็นแหล่งเลยนะถ้าไปช่วงเทศกาล จะเห็นมัดกันทุกบ้านนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ออเดอร์กันเยอะด้วยส่วนมากจะมีออเดอร์กันมาตลอด
ถือเป็นของดีของเด่นประจำชุมชนเลยไหมคะ
ของ ของดีของเด่นประชุมใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ อร่อยนะคะหลายร้านด้วย
เราโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงอะคะ
เราโดดเด่นที่อื่นก็คือเราจะมีรสชาติของแต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วทุกร้านก็อร่อยทุกร้าน
อืม
อันนี้ก็เป็นของบ๊ะจ่างอิวัชรีเขาก็ได้โอท็อปแล้วก็มีถวาย
ค่ะ
ทางพระเทพด้วยตอนเสด็จมา
ค่ะ เราแตกต่างจากที่บีมเห็นมีแบบข้าวเหนียวดำด้วยอะ
ใช่ใช่อันนี้เขาจะเป็นสูตรข้าวเหนียวดำที่เอามาให้
ค่ะมีหลายสูตรใช่ไหมคะเยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะดั้งเดิมก็จะเป็นข้าวเหนียวขาว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วประเพณีต่อไปล่ะคะ
ประเพณีต่อไปพอเสร็จจาก ไหว้ขนมบ๊ะจ่างแล้วก็มาเป็นเทศกาล ไหว้พระจันทร์
อันไหนเอ่ยอยู่นี่ไหว้พระจันทร์
อ่า ดีค่ะ ไหว้พระจันทร์จะตรงกับ เดือน8ของจีนวันที่15เดือน8
ค่ะ
เราก็จะมีทำขนมไหว้พระจันทร์ ที่ตลาดก็ยังมีในตลาดน้อยก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์อร่อย
อื
อยู่นะคะ
ม
แล้วก็มาหมดจากไหว้พระจันทร์เราก็จะมาที่กินเจซึ่งเป็นเทศกาลของตลาดน้อยเป็นงานใหญ่เลยเป็นเหมือนถนนคนเดินที่มีมาเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ โอ
ไม่ใช่ถน้นคนเดินที่เพิ่งจะมี
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านจะทำอาหารอะไรที่คิดว่าอร่อยออกมาแล้วก็เป็นอาหารสำหรับกินเจมังสวิรัติ
ค่ะ
มารวมกันขายถ้าไปก็จะเห็นเลยตลอดเส้นทาง
อื
ค่ะ
มในเทศกาลกินเจก็มาที่นี่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ติดต่อยาวเป็นประเพณีที่ เป็นถนนคนเดินที่มีมาอย่างยาวนานเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่ใช่ เราก็เลยเป็นท่องเที่ยวเชิงวิถี วัฒนธรรม
ค่ะประเพณีต่อไปเลยค่ะหรือว่า
ค่ะ จบเราจบก็วนเวียนมาก็เป็นตรุษจีนละ
จบที่ อา
ก็มาเป็นตรุษจีนปีใหม่
โอ้โฮ น้องเต่าอันนี้คือมีความหมายมากๆเลยนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงตลาดน้อยแล้วยังมีแบบเรื่องราวเนาะ
ค่ะ
ประเพณีต่างๆของชุมชนตลาดน้อยนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันโอเคเราพอทำความเข้าใจถึง
อืม
ประวัติความเก่าแก่ ของตลาดน้อยแล้วได้เข้าใจถึงประเพณีคร่าวๆแล้วทีนี้แหล่งท่องเที่ยวล่ะคะบีมทราบมาว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ค่ะ อะไร
แหล่งท่องเที่ยวนะคะก็มีพวกศาลเจ้ามีโบสถ์แล้วก็มีธนาคารเก่าแก่
ค่ะ อืม
ธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
เมื่อก่อนก็คือสยามกัมมาจล ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีกรมเจ้าท่า
อืม
ซอยสตรีทอาร์ต
ซอย street art นี่คือที่วัยรุ่นชอบไปถ่ายรูปกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นวิถีชุมชนหมายถึงว่าเขาเขียนเขาระบายสีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเป็นวิถีชุมชนของตลาดน้อยอีกฝั่งหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือปัจจุบันถ่ายรูปของคนในชุมชน
ค่ะ อา
ซึ่งยังมีอยู่ปัจจุบันอย่างนี้ค่ะ
โอเท่มากเลยค่ะทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ศาลเจ้ามีศาลเจ้าเด่นๆที่แบบถ้าเกิดไปตลาดน้อยแล้วต้องแวะไปไหมคะ
อืม
ก็มีศาลเจ้าโจซือกงนะคะ ศาลเจ้าโจซือกงเนี่ยช่วงเวลา ปีใหม่ คนก็จะเริ่มมาละ
อ
อันนี้คือใบืปออุ่งปออุ่งก็คือแค่เป็นใบฝากดวงค่ะคุณก็เขียนชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็นำไปไหว้แล้วก็ฝากดวงไว้กับอากง
ม ฝากดวงนี่คือช่วยในเรื่อง
ช่วย
อืม
ของ
ในเรื่องของ สุขภาพ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะแล้วครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อ โอ
อื้
ถ้าเกิดใครที่อยากจะฝากดวงก็สามารถไปได้
ม
ได้เลยค่ะ
เลย เห็นว่านอกจากจะมีศาลเจ้าที่มีอายุยาวนานมาก ยังมีบ้านเก่าแก่ด้วยหรือเปล่าคะอันนั้นคือ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเอ่ย
อันนั้นคือบ้านโซเฮงไถ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ้านโซเฮงไถ่ก็เรียกว่าเป็นบ้านเจ้าสัวในอดีตนะคะ
อืม
ก็ บ้านโซเฮงไถ่นี่คือจะมาอยู่ตั้งแต่ รุ่นแรกๆเลยตั้งแต่เรียกว่าปลายอยุธยาคือเขาค้าขายกับทางอยุธยาแล้วพอ
ค่ะ
เราย้ายจากอยุธยามาอยู่กรุงเทพ ที่นี่ก็ เรียกว่ามีตำแหน่งเป็นพระอภัยวานิชนะคะเจ้าสัวจ๊าด
อืม ค่ะ
บ้านหลังนี้ก็200กว่าปีนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งพระอภัยวานิชมา2รุ่นเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะให้ตำแหน่งว่าถ้าพ่อเป็นลูกก็เป็นเจ้าสัวสอน ในสมัยช่วงรัชกาลที่5เจ้าสัวสอนเขาก็จะอยู่ในช่วงนี้บ้านหลังนี้เรียกว่าเป็นบ้านต้นกำเนิด ตระกูลดังๆในประเทศไทยเลย
โอ
อ้ย่างบ้านหลังนี้ตอนนี้ก็คือเจ้าของบ้านคนที่อยู่ปัจจุบันคนที่7ก็คือคุณนายดวงตะวันโปสยจินดา
ค่ะ อา
ก็คือจริงๆตระกูลนี้คือแซ่โซนะคะ แล้วก็ส่วนทางลูกชายเขาก็จะเป็น ตระกูลจาติกวณิก
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่เลยที่อยู่มาอย่างยาวนานกว่าร้อยปีเป็นร้อยปีเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มีหลายสถานที่มากๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทีนี้มาพูดถึงวิถีชุมชนกันบ้างค่ะสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านส่วนมากเขาประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็จะเป็นพวกเซียงกงทั้งให้โสภา
เป็นพวกเซียงกงอะค่ะก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงใช่ไหมคะญี่ปุ่นก็จะทิ้งพวกเครื่องมือแล้วก็
พวกรถ
รถเก่าๆเอาไว้
อืม
ค่ะ
ทีนี้คนในชุมชนเนี่ยเป็นคนจีนซึ่งเป็นคนขยันมัธยัสถ์ก็จะเหมามาเสร็จอันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมแล้วก็จำหน่ายอันไหนที่ซ่อมไม่ได้ก็ไปกลึงกลึง
อืม ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยเหล็กที่มันทำอะไรไม่ได้ละก็เอาไปหลอมหลอมแล้วก็มาตีใหม่ค่ะตีขึ้นรูปใหม่ว่าเป็นวัสดุต่างๆอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะนั่นคือสมัยก่อนที่ทำกันหลายๆบ้านเลยในชุมชน
ใช่ค่ะส่วนมาก
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ
อ่า
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะที่บ้านก็ทำเซียงกง
อ๋
อืม
เวลาเราเดินเข้าไปในซอยเจริญกรุง22เข้าไปนะคะ
อ
ปากซอยเจ้าสัว2เนี่ยจะมีกองมหึมาเลย
กองเหล็กต
กองเหล็กมหึมา
อืม
่างๆ
เลย ก็มีวัยรุ่นหรือมีอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวต่างๆก็จะมาเช็คอินตรงนี้ใช่ค่ะ
ถ่ายรูป โอ้โหจุดเช็คอินเยอะมาก
ใช่
ที่น่าสนใจคือทางชุมชนใช้วิถีชุมชนเป็นจุดเช็คอินคือไม่ได้มีการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเลย
ปกติ ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
กองเหล็กกองนี้มีคนจะมาเหมาอันนี้ของพี่ชายนะคะมีคนจะมาเหมาเนี่ย8
ค่ะ
หลักขึ้นไปพี่ชายบอกว่า ไม่ฉันให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปดีกว่า
นี่
<laughs>
กองเหล็กกองนั้นนะคะ8หลักนะคะคุณผู้ชมต้องไปถ่ายรูป
อืม
ค่ะ
เพราะว่านี่คือวิถีชุมชนจริงๆอะและที่บีมทราบมาว่าทางชุมชนไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มี
อืม
ATM
อืม
ทำไมอะคะ
ก็ชุมชนเราก็ยังมีร้านค้าที่เป็นโชห่วยอยู่
ค่ะ
จะว่าไม่มี ATM มันก็มีแต่จะอยู่รอบนอกอยู่ริมถนนืแต่ถ้าด้านในอ่ะเราจะไม่มี
อ ม ค่ะ
ก็เราก็ยังเป็นเหมือนกับค้าขาย กันโดยใช้เงินอุดหนุนโชห่วยกัน
อืมค่ะ
เรายังมีร้านโชห่วยเก่าๆอยู่ก็ จะมีแค่รอบนอกแค่นั้นเรียกว่าก็คือช่วยเหลือกันเองในการค้าขาย
ก็อยากจะส่งเสริมคนในชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นวิถีดั้งเดิมที่มีเสน่ห์มากๆซึ่งมันไม่น่าเชื่อนะคะที่ความมีเสน่ห์ตรงนี้ความดั้งเดิมตรงนี้แหละมันโดนใจวัยรุ่นตอนนี้
อืม
อืม
เรามีน้องๆวัยรุ่นแบบเดินเข้าไปในชุมชนไปถ่ายรูปไปเช็คอินกันเยอะไหมคะแต่ละวัน
ก็เยอะนะคะแต่ละวันเยอะแยะมากคึกคักมาก
เห็น ค่ะเห็นว่ามีคาเฟ่ด้วยมีคาเฟ่แนะนำไหมคะ
คาเฟ่เหรอคะ
ค่ะ
ก็ เรามีคาเฟ่ฮงเซียงกงซึ่งเพิ่งเปิดใหม่
ค่ะ
คาเฟ่ฮงเซียงกงก็จะเป็นคาเฟ่ที่ เรียกว่ามี อยู่ริมน้ำแล้วก็จะมีของเก่าให้ชมด้วยคล้ายๆกึ่งพิพิธภัณฑ์
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีคาเฟ่ริมน้ำบ้านริมน้ำ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบตลอด
อืมแอบกระซิบว่าเคยไปทั้งสองที่เลยค่ะสวยมาก
แล้ว นะ อีกที่หนึ่งก็สวยนะรับรองยังไม่ไปเพิ่งเสร็จใหม่ๆไฉยงค่ะอยู่ซอย20
ยังไงคะที่ไหนคะ ที่ไหนคะ ชัยยงต้องไปแล้วค่ะต้องจดไว้เพื่อรอเช็คอินค่ะ
ต้องไปค่ะ ค่ะ เป็นร้านน้ำชา
อืม
เปลี่ยนจากร้านเหล็กมาเป็นร้านน้ำชา
ค่ะ
เป็นคนในชุมชนเหมือนกัน
เยี่ยมมากเลยค่ะ
นะคะ ในนั้นจะมีเป็นที่เป็นของคนในชุมชนก็จะมีร้านหลี่ปิง
อืม
ร้านของ แบ็กสมิธคาเฟ่ก็เปลี่ยนจากร้านเหล็กมาเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีปาติน่าปาติน่าก็จะเป็นตึกเก่า100 กว่า200 ปี ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่คนวัยรุ่นชอบเข้าไป
คาเฟ่เยอะมาก
<laughs> ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือดั้งเดิมเลยก็คือ River View ขึ้นไปชั้น 8
ค่ะ
เราจะเห็นวิวแม่น้ำสวยมากเลย มันเป็นชั้นที่เหมาะสมที่สุดจะเห็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเห็นแบบบรรยากาศล้อมรอบของตลาดน้อย
โอ้โหแสดงว่าพี่รุ้งเนี่ยเจ้าแม่คาเฟ่ตัวจริงเลยค่ะรู้ดีทุกร้านเยี่ยมมากเลยค่ะถือว่ายังคงเป็นวิถีชุมชนและที่สำคัญเนี่ยเรามัดหัวใจเด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นักท่องเที่ยวได้แบบตรงจุดมากๆโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องทิ้งวิถีดั้งเดิมของเรา
ในมุมสูง <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ใช
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ดีมากๆทีนี้มาดูกันบ้างดีกว่าว่านอกจาก
่
ค้าเหล็กแล้วกิจการที่เกี่ยวกับเหล็กแล้วยังมีศิลปะหัตถกรรมงานหัตถกรรมแล้วก็อาหารอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะที่ในวันนี้นำมาให้พวกเราได้ดูกันมีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านหมอนเฮงเสงค่ะเป็นร้านที่อยู่คู่กับตลาดน้อยมา100
หมอน
กว่าปีแล้ว
อ๋ออันนี้คือลายดั้งเดิมของเขาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นลายดั้งเดิมโบตันแรกเริ่มก็คือเขาจะทำเป็นหมอน อันนี้คือหมอนไหว้เจ้าซึ่งเป็นใบใหญ่ๆเลยที่เวลาเราไปไหว้เจ้าต้องคุกเข่า
อ
ตามืศาลที่เราเห็น
ม แล้วหมอนเล็กๆอันนี้คืออะไรคะ
หมอนเล็กๆอันนี้คือพอเราเปลี่ยนมาเป็นวิถีท่องเที่ยวละ
ค่ะ
ตลาดน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวละ ก็ทุกคนก็อยากได้ของที่ระลึกเราก็เลยทำหมอนใบเล็กสำหรับเป็นที่ระลึก
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ ย่อไซส์ลงมาให้เป็นที่ระลึก
อ่าอันนี้ใบละเท่าไหร่อะคะพอจะบอกได้ไหมประมาณ
ใบละ 300ค่ะ
ไม่แพง
ค่ะ แล้วก็เราก็มาปรับของที่ระลึกที่ให้มันใช้งานได้กับคนรุ่นใหม่เจนใหม่
ถูกต้องค่ะอันนี้อะไรคะ
ก็ หมอนบ้าจ่างวางโทรศัพท์ได้เราก็เอาบ้าจ่างกับหมอนซึ่งเป็นชื่อดังของเราที่คนรู้จักมารวมเป็นหมอนบ้าจ่างแล้วก็วางโทรศัพท์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้
ค่ะ อ๋อ โอ้โหอันนี้คือเท่มากเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นบะจ่างน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็วางโทรศัพท์ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแบบที่มันวางเป็นพลาสติกโอ้โหไม่ต้องเลยนี่มาที่นี่
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วก็
ได้ทั้งของที่ระลึกได้ทั้งเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นที่เบาะรองสำหรับเก้าอี้กลมๆคนจีนเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นไม้แล้วนั่งแข็งก็เอานี้ไปวางรองก่อนนั่ง
อื มอันนี้ก็น่ารักมากโอเคอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมเลยแล้วก็มาดัดแปลงใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ อัน อันนี้ดั้งเดิมคืออันนี้แล้วเราก็มาประยุกต์
ค่ะ
ให้เหมาะกับในชีวิตประจำวัน
เยี่ยมเลยค่ะมาต่อมาต่ออันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแชมพูค่ะตลาดน้อยของมะแม่
คะ
ก็พ่อเราเริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนในชุมชนก็เริ่มปรับตัวหาของที่ระลึกที่จะ บริการกับลูกค้านักท่องเที่ยวที่มา
อืม
เขาก็ทำใช้เองมีฟาร์มอยู่ก็เริ่มก็คือเป็นคนในตลาดน้อยแล้วพอเขาไป
ค่ะ
มีฟาร์มอยู่ด้านนอกเขาก็ทำแล้วก็เอาเข้ามาทำขายอยู่ในชุมชนค่ะ
อ๋อก็ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคนในชุมชน
ใช่ค่ะอันเนี้ยคือของคุณแม่น้องเรนโบว์ที่วาด street art ใน
อ๋อ
ตลาดน้อย ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะมีแชมพูครีมนวด
แชมพูครีมนวด
อันด้านหน้าด้านหน้านี้ด้านหน้านี้
ด้านหน้านี่ก็ของเอสแซเป็นร้านกาแฟเก่าแก่ของเรา
ค่ะ
อยู่มาเป็น100 ปีแล้วเหมือนกัน <laughs> เกือบ100 ปี
นี่งั้นขอดูเลยอันนี้น่าจะต้องเป็น rare item
ร้าน
ใช่เป็น item ของเขา
ค่ะ
ร้านขายยา
ก็เป็นยาดมเป็นร้านขายยา
ยาดม
ร้านขายยาจีน
อ๋อ
นี่เขาก็ทำก็มารุ่นลูกก็เลย บริการนักท่องเที่ยวปรับมาเป็น ยาดมแล้วก็อันนี้ทุกคนคงรู้จักนะคะหล่อฮังก้วย
ค่ะ
เราจะเห็นแต่ว่าหล่อฮังก้วยเป็นแก้วเป็นน้ำตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงมาเป็นเม็ด
ค่ะ ทานง่าย
ทานง่าย
อื
ขึ้น
ขึ้น
ม
มีทั้งหล่อฮังก้วยเก๊กฮวยมีทั้งหมด5รส
มีรสอะไรบ้างคะ
กระชายขิง
ค่ะ
จับเลี้ยง เราไม่ต้องเป็นน้ำเราสามารถพก
ไม่ต้องชงดื่มให้ลำบากอันนี้พกไปได้โอ้โหแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยก็หยิบทานง่ายคลาสสิกด้วยนะเดี๋ยวนี้คนชอบแบบถ่ายรูปลง
จิบได้ ได้ อ่า อ่า
Instagram อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการตลาด
ใช่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นการปรับเปลี่ยนวิถีของเราให้มันดูทันสมัย modern ขึ้น
โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
โดยไม่ทิ้งของเก่า
ค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันอันนี้แน่นอนว่ามีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วขึ้นชื่อเลยนั่นก็คือบ๊ะจ่าง
บ๊ะจ่างใช่
บ๊ะจ่างนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีได้ไหมคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนสำคัญกับชุมชนเรายังไง
สำคัญกับชุมชนยังไงก็คือ จริงๆก็คือในชุมชนในอดีตก็คือทุกบ้านต้องทำไหว้
ค่ะ
มันก็เหมือนกันเหมือนกับเราสืบทอดวัฒนธรรมแบบวัฒนธรรมมาจากแม่สู่ลูก
อืม
พอมาช่วงหลังนี่ก็คือ สังคมเปลี่ยนเราต้องเริ่มออกไปทำงานคนไหนที่พ่อแม่ยังอยู่ก็ยังต้องทำอยู่
ค่ะ
แล้วเราก็คือพอทำคนที่ออกไปทำงานก็ไม่ได้ทำก็ซื้อตอนนี้มันก็จะเหลือละชัดเจ้าไหนอร่อยก็อยู่แล้วก็สั่งกัน ตอนนี้ในตลาดน้อยเนี่ยจะมีหลายเจ้าเลย
อ
แล้วช่วงเทศกาลเนี่ยถ้าไปจะเห็นแบบเรียงกันเป็นแถวเลย
ื ม
มีออเดอร์ทุกบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แทบทุกบ้านก็สามารถ
ค่ะ
ทำบะจ่างที่อร่อยแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
โอ้และด้านนี้ล่ะคะอันนี้คือเป็นจานที่แบบบีมเลงเลย
ขนม
<laughs> น่าทานมาก
อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะโบราณค่ะ
ค่ะ
ก็เกือบ100 ปีเป็นขนมในชุมชน
อืมแต่ละอย่างเป็นขนมแบบประเภทไหนบ้างคะ
เวลาเทศ อันนี้ก็ถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกโซเกี๊ยว
ค่ะ
ก็คล้ายๆกะหรี่ปั๊บคนจีน
อ๋อ
ในโบราณแล้วก็จะเป็นพวกไส้ถั่วไส้เผือกไส้ฟัก อันนี้จะเป็นแปะเปี้ยเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นส้มเช้งเหมือนส้มเช้งไม่เหมือนที่อื่น อันนี้ละลายในปากเลยคนชอบมากเลย
ค่ะ อื
เด็กวัยรุ่นตั้งชื่อใหม่แล้วว่า
ม ว่า
ดอกไม้ขาว
ดอกไม้ขาวโอ้โหชื่อ
อืม
<laughs> ขนมดอกไม้ขาว
น่ารัก ค่ะ
ก็จะขายดี เป็นเรียกว่าเป็น signature ของเรา
ถ้าเกิดไปก็ต้องไปแวะที่นี่เลย
แวะที่นี่ชิมค่ะ
ขอชื่อร้านอีกทีได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ร้านเหียบเตียงค่ะ
แวะเข้าไปได้นะคะมี
ค่ะ
อาหารมีขนมดั้งเดิมของชุมชนตลาดน้อยให้ได้ลองทานกันแต่พอสมัยเปลี่ยนไปเรามีอีกหนึ่งเจ้า
ค่ะ ให้คนนี้
โด่งดังเลย
อันนี้ ร้านปุ๊กกะหรี่ปั๊บนะคะ
ร้านคุณปุ๊กะหรี่ปั๊บ
อยู่ กลางซอยเจริญกรุง 22 ค่ะเขาก็จะมีหลายไส้นะคะอร่อยมาก อันนี้ต้องโทรสั่งจองนะ
นี
นี
ไปยืนห่น้าร้าน
่
ไม่
โชว์
ไม่มี
ให้เนี่ยมี
ได้
ใช่
เบอร์นี่ เบอร์สั่งจอง แล้วก็จะมีไว้เลยบอกเลยว่ามีรสอะไรบ้าง
ค่ะ
มีสัญลักษณ์อะไรที่บอกแต้มหนึ่งแต้มคือไส้อะไรสองแต้มคือไส้อะไรไม่มีแต้มเป็นไส้ไก่นะอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้าน signature ที่เด็กคุณไปที่
ใช่
ค่ะ
ตลาดน้อยเนี่ย
อันนี้ขอบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวโทรสั่งก่อน
ต้องแวะไป
ถ้าไปซื้อที่นู่นไม่มี
อ๋อ โอ้โหร้านเด็ดร้านดังสร้างชื่อให้ชุมชนอีกเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
นี้นี่เรามีแบบเรื่องราวเยอะมากบีไม่เคยคิดเลยว่าชุมชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีชุมชนที่มีประวัติมีเรื่องราวแล้วก็ยังคงความเป็นความดั้งเดิมแต่ที่สำคัญเขาสามารถเอาใจคนรุ่นใหม่ได้แบบตรงจุดมากๆเลย้มีทั้งอะไรบ้างนะคะ
อืม ได
street art
street art
เอาไว้ถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
มีศาลเจ้ามี
อืม
บ้านเก่าแก่ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีโบสถ์เก่า
ค่ะ
มีโบสถ์เก่าด้วยอู้โบสถ์เก่ายังไม่ได้พูดถึงเลยโบสถ์เก่าเป็นยังไงคะ
ค่ะ โบสถ์เก่าก็จะเป็นโบสถ์วัดกระหว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ดั้งเดิมตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ตั้งแต่
อืม
มาก็คือเริ่มอยู่คู่กับตลาดน้อยมา
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าโบสถ์แต่โบสถ์หลังปัจจุบันเนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่5
ค่ะ
ซึ่งเป็นโบสถ์ทรง โกธิกซึ่งสวยงามไม่แพ้ต่างประเทศเลยแล้วเข้าไปชม
แวะไปกราบไหว้แวะไปถ่ายรูปก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แถมยังมีคาเฟ่อีกหลายร้านเลยใช่ไหมคะริมแม่น้ำเจ้าพระย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
า
ใช่ค่ะ ที่เกิดใหม่ก็มีร้านชาเพิ่ม
อืม ค่ะ
อ้าวแล้วท่าน้ำภาณุรังสีล่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็เกิดใหม่สดๆเลย
แล้ว ถ้าน้ำพานุรังสีก็เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนของเรา
ค่ะ
ที่พวกเราร่วมกัน ได้ที่ริมน้ำที่เราสามารถที่จะเข้าไปใช้ในพื้นที่ได้ ได้อากาศบริสุทธิ์ได้ใกล้ชิดกับริมแม่น้ำ
ค่ะ อ๋ออันนี้คนสามารถ walk in เข้าไปชมได้เลยใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมีงานตลาดเกี้ย
ไหมคะ
ก็คือเป็นการรวบรวมสินค้ามาขายนะคะ
ค่ะ
แล้ว จะเรียกว่าเป็นสินค้า handmade สินค้าในชุมชน หรือคนนอกจะมาร่วมกับเราก็ได้
งานนี้ขายทุกวันไหมคะ เปิดขายทุกวันไหม
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ เราจะเริ่มเปิดใหม่ต้อนรับที่ท่าน้ำพานุศรีก็คือวันเด็กที่จะถึงนี้เสาร์อาทิตย์8
กำลังจะเปิดสดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะหลังจากหยุดโควิดไปนาน
โอ้โห
<laughs> ค่ะ
นี่มี street art มีร้านอาหารดังๆ มีคาเฟ่เยอะมาก มี ผลิตภัณฑ์ชุมชนไม่พออีกเหรอคะ ยังต้องแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เรามีโบสถ์มีศาลเจ้าแล้วเรามีวัดนะคะ วัดปทุม
ค่ะ อ๋
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่
อ อืม
เราก็จะมีวัดเก่าแก่มีพระพุทธมหาชนกอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเรือนขนมปังขิงให้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเป็นวัดที่สวยแล้วก็เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดหลวงนะคะ
แล้วก็มีอะไรเอ่ยเจดีย์ที่ซ่อนอยู่ใน มุมตึกไง
อ๋ออันนั้นเป็นพวก
อ๋อ
unseen
เป็นยังไงคะ
unseen ก็คือจะเป็นเจดีย์ที่อยู่ในตึกคือ เรียกว่าเป็นพื้นที่ของวัดแหละ
ค่ะ
แต่เวลาพอคนไปอยู่กันมากๆใช่ไหมคะในเมื่อเป็นพื้นที่เสี่ยงกงคนต้องการค้าขายแล้วจะอยู่ก็สร้างตึกล้อมรอบเจดีย์แต่ก็ยังมีความเชื่อไม่กล้าที่จะรื้อเจดีย์ออกมันก็เลยกืลายเป็นเรื่องแปลกว่า
ค่ะ อ ม มีเจดีย์
เจดีย์ถูกล้อมอยู่ในตึก
โอ้โหแต่คนก็สามารถเข้าไปชมได้ไปถ่าย
ได้
ได้
ภาพ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ นี่มันมีอะไรต่างมีสิ่งต่างๆเยอะ มากๆเลยในชุมชนนี้หนึ่งวันนี้เที่ยวจบไหมคะ
ไม่จบ
หนึ่ง
ตลาดน้อย
ตลาด
วันเที่ยว
วัน
น้อยวันเดียวเที่ยวไม่
ไม่จบแล้วคะ
เดียวเที่ยวไม่หมดเป็นสโลแกนของ
จบ
นี่ตลาดชุมชนตลาดน้อยวันเดียว
เรา
เดี๋ยวเที่ยวไม่หมดค่ะ
เที่ยวไม่จบนะคะ
เที่ยวไม่หมดถ้าให้ดีต้องพักหนึ่งคืน
ค่ะ
เรามีที่พัก
มีที่พักด้วย
มีโฮมสเตย์มีเกสต์เฮาส์
ค่ะ
หลากหลาย ที่หลากหลายแบบรูปแบบที่จะให้พัก
อ๋อ
ในราคาที่ย่อมเยาค่ะ
ค่ะ
นี่เราเข้าใจว่าคนกรุงเทพเนี่ยชอบออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่จริงนะคะเราสามารถมาเที่ยวในกรุงเทพในชุมชนที่น่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์แบบนี้ได้ที่ชุมชนตลาดน้อย
ได้ ได้ และ ใช่เราอยู่ใกล้เยาวราชด้วยใครอยากไปเยาวราชคือเที่ยวตลาดน้อยเสร็จพัก
ค่ะ
ไปเยาวราชกลับมาไม่ต้องรีบกลับบ้านมานอนสักคืนก็ได้
อ่าแล้วก็
หรือจะล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไม่ต้องรีบกลับบ้านนอนสักคืนเช้าเที่ยวตลาดน้อยต่อได้
ค่ะ ตื่นเช้ามาทานน้ำชามีร้านชามีคาเฟ่
<laughs> ได้ ค่ะ
มีขนมอร่อยอร่อยค่ะ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญมาแล้วพลาดไม่ได้บ๊ะจ่างเนี่ยก็คืออีกหนึ่งอาหาร
อีกหนึ่งอาหารเด็ดของเรา
ค่ะ
อ๋อ โอ้โหมันน่าสนใจมากเลยค่ะ
นี่เรายังเอามาได้ไม่หมดนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็มีชื่อ
นี่ยังไม่หมดล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วก็เย็นตาโฟ
อืม
เย็นตาโฟในรูค่ะเขาอยู่ในรูเล็กๆก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวรู
โอ้โหงั้นครั้งหน้าต้องขอเชิญมาอีกได้ไหมคะยกถ้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาโชว์ที่รายการของเราเลยค่ะอยากจะเห็นอยากจะชิมมากๆไม่น่าเชื่อค่ะว่าในกรุงเทพมหานครของเราจะมีอีกหนึ่งชุมชนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 200 ปีตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนาะ
รู ค่ะ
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 แล้วก็มีการคงความดั้งเดิมเอาไว้วัยรุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮิตที่จะไปท่องเที่ยวมากก่อนจะจากกันค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ใช่ อ๋อเราก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้โอกาสทางตลาดน้อยมานำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตและสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็มีวิถีชีวิตมีสถานที่ให้ถ่ายรูปแลนด์มาร์คอันใหม่นะคะเราจะบอกเลยว่าตลาดน้อยถ่ายรูปสวยทุกที่ แล้วตลาดน้อยวันเดียวเที่ยวไม่หมด
ค่ะ
นะคะ
นี่สโลแกนของเขาเลยวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะ
ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
คะ ที่มาแชร์ไอเดียรวมไปถึงมาเชิญชวนให้คุณผู้ชมค่ะได้ไปท่องเที่ยวที่ชุมชนตลาดน้อยบอกเลยว่าวันเดียวเที่ยว
เที่ยว
เที่ยว
ไม่
ไม่
ไม่หมด
หมดค่ะสามารถแวะไปได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถมารับฟังเรื่องราวของชุมชนต่างๆในประเทศไทยที่น่าสนใจชุมชนดั้งเดิมที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาให้กลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจมีเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถมาติดตามได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา
หมด
10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ